จนครบกำหนดที่ทางราชการได้ ขีดเส้นไว้นะครับก็คือว่า เมื่ออายุครบ 60 ปี นะครับ ก็จะต้อง เกษียณอายุราชการก็คือออกจากราชการเป็นข้าราชการบำนาญ ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ดีใจและก็เสียใจ ในคราวเดียวกันนะครับ ที่ว่าเป็นวันดีใจก็คือวันนี้พวกเราทุกคนมาพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงออกถึงความ รักใคร่ ในตัวของอาจารย์เครือวัลย์หรือพี่น้อยของเราครับ แต่เสียใจก็คือว่า เราจะได้เสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ คุณครูที่ ยังมีอายุราชการน้อยๆเนี่ยก็ต้องดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับ ผมเคยพูดกับเพื่อนครูหลายครั้งว่า สมัยผมบรรจุใหม่ๆไปงานเกษียณราชการเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สะพานหิน ผม อาจารย์วารินสง่านะครับในฐานะรุ่นน้องนะครับก็มอบของให้นะครับ อาจารย์วัลภา เรียนเชิญอาจารย์วัลภาเลยนะครับ อาจารย์นงครา เพราะว่าผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ใคร ต่อไปใครคิวใครครับ ประคอมทำดอกไม้สวยๆมามอบด้วยความรัก นะประคอมหมดแล้วหญิงยืนรอก่อน อายุน้อยๆยืนรอได้ไม่เป็นไร อาจารย์ วิภารัตน์อาจารย์วิภารัตน์ ตัวแทนหมดแล้วเหรอของอาจารย์นวลน้อยนะครับอาจารย์นวลน้อยมอบดอกกุหลาบงามๆนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณครูมอบดอกกุหลาบเลยนะครับอาจารย์สุรพล เลยนะครับอาจารย์ สุรินทร์อาจารย์ รัตนาไหวนะไหวเนาะอาจารย์รัตนาไหว อาจารย์รัตนาอาจารย์ตอนนี้อาจารย์สุรพลนะครับ นักเรียนไม่ต้องปรบมือละนะเดี๋ยวดู ดูไว้ดู อาจารย์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ไปดูไว้ตรงนี้ดูหนักก่อน นักเรียนอันนี้เป็นเรื่องที่คุณครูเดี๋ยวจะให้นักเรียนทุกคนนะครับได้แสดงออกถึงความรัก กับคุณครูเครือวัลย์นะครับ 11:30 น.ก็โรงอาหารนะครับ ชั้นมัธยมด้วย เมื่อวานนี้ที่นักเรียนไปแสดง อังการุง อาจารย์สว่างใช่ไหมหญิง ได้มอบ รางวัลมาให้กับคณะอังการุงนะครับคุณครูได้มอบให้กับอาจารย์ธนศักดิ์ไปแล้วเพื่อใช้บนรับความชื่นชมจาก คุณครูที่ไปในงานว่าเราเล่นได้ดีนะครับโดยเฉพาะคุณครูเกษียณที่ชอบมากเลยบอกว่าใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความสามารถของเรานะครับ อันนี้ คุณครูแนทใครได้บอก แล้วนึกชื่อไม่ออกคุณครูอะไรต่อไปคุณครูฝ้ายอันนี้นึกชื่อออก แล้วคุณครูเสื้อแดงมายัง ไม่ได้มอง นักเรียนมาเลยนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนหนูให้คุณครู ครับ คุณครูจิ๋มคุณครูนี้นะครับ อีกนานแล้วคุณครูจิ๋มนะ อีก30 ปีตอนนี้คุณครูจิ๋มอายุ นะครับที่นักเรียนทุกคนได้แสดง ขอให้นักเรียนแสดงด้วยความคุยด้วยนักเรียนคุยกันนะ เกณฑ์ไม่ต้องคุยเกณฑ์ นักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนบุรพรัตน์เนี่ยผมว่าเขาจะรู้จักแม้กระทั่งลูกศิษย์บางคนที่ออกไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังมาร่วมงานกันอีกนะครับมาแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์เครือวัลย์หลายๆคนนะครับก็มาครับ ก็คือคุณครูที่ สั่งสอนเราให้เป็นคนดีนะครับมีความรู้ ที่จะไปต่อสู้กับชีวิตในโลกกว้างได้
ครูสุนทรภาคสุนทร ในฐานะที่ครูอยู่กับเธอมาก็ นักเรียนฟังครูหน่อยนะ เดี๋ยวครูก็จะเหมือนกับคุณครูเครือวัลย์เนี่ยอีกไม่กี่ปี4 ปี นะครูต้องเกษียณเหมือนกัน หมอก็ไล่ตามกันไปโรงเรียนเราต่อไปนี่ครูที่มีอายุเยอะๆ
ยินดีดีใจด้วยที่ว่าจะเสียใจด้วย เพราะว่าที่ว่าเพื่อนๆก็ออกไปแล้วเนาะเกษียณแล้วเนาะจะมาเยี่ยมกันไหมเนี่ย <laughs> มา นักเรียนทุกคนด้วยนะคุณครูทุกคนด้วยที่เป็นกรรมการสถานศึกษาเนี่ยลูกเด็กด้วยนะคะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะครูกิติศักดิ์ก็พูดไปหมดแล้วเนาะ
ขอบคุณพ่อก้อยนะครับ
คณะเพื่อนครูทุกคน และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ของครูบ้างละ ซึ่งไม่อยากให้มาถึงมันก็มาถึง เนาะ คุณครูขอ ขอบคุณในการแสดงมุทิตาจิตของคุณครู คุณครูอยากจะเล่าอะไรให้นักเรียนฟังสักนิดหนึ่ง ประวัติความเป็นมาของครูสักหน่อย ที่จริงแล้วคุณครูก็เป็นคนจากทุ่งยาง นะ พ่อคุณครูก็เคยเป็นคุณครูที่นี่ คุณครูเกิด ที่แถวแถวสายคลองแห้งนะลูกรู้จักไหม ตอนหลังมา พ่อคุณครูก็ อยู่ตรงเนี้ยตลาดใต้นี่แหละ แล้วหลังบ้านก็จะผ่านมาตรงต้นน้ำชา คุณป้าคุณยาย เพราะว่าแม่คุณครูเสียตั้งแต่10 เดือน นะ แล้วคุณครูก็มาอยู่กับคุณพ่อตอนครูอยู่โรงเรียนตพ ก็จะเหมือนเป็นภารโรงโรงเรียนนี้ก็ว่าได้เมื่อก่อนเนี้ยไม่มีภารโรงครูจะช่วยพ่อปิดประตูจนจำได้ว่า ห้องพยาบาลของคุณครูรัตนา กุญแจจะเบอร์ 20 แล้วทางขึ้นของอาคารเนี้ย จะเบอร์14นะไม่ใช่ใบหวยเนาะ <laughs> แต่มันเป็นความจริง จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยกุญแจชุดนั้นยังอยู่ครูไปดูก็ไม่มีเลขแล้ว ลบเลือนหมดแล้ว ก็อยู่ที่นี่มา สอนที่นี่มา 30 ปี แต่ก่อนนั้นน่ะคุณครูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กๆ รักและผูกพันที่นี่มาก ก็สัญญาว่า ไม่รู้จะไปที่ไหนก็จะแวะเวียนมาหานักเรียนเนาะแล้วก็ เหมือนรักคุณครูห่วงใยคุณครูเหมือนเป็นครอบครัว คือ อยากจะมาหาอยู่เรื่อย บางครั้งก็ด้วยภารกิจของคุณครูอาจจะเกรงใจ แต่ก็บ่ายๆ 2 โมงก็จะแอบมาหาแล้ว นะคุณครูคงไม่รังเกียจเนาะไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนก็จะแอบมาเพื่อนบ้างจากในวันนี้คุณครูก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง คณะคุณครูและผอ.และก็เพื่อนนักเรียนที่ จัดงานแสดงมุทิตาจิตให้คุณครู ขอให้นักเรียนเป็นคนดีนะคะ ให้เป็น เรียนให้สำเร็จเป็นเยาวชนดีของชาติจ้ะสวัสดีจ้ะนักเรียน
นักเรียนทุกคนตบมือแสดงมุทิตาจิตเป็นครั้งสุดท้ายกับอาจารย์เครือวัลย์ด้วยครับ ก็เป็นอันว่า งานแสดงมุทิ
การสำหรับวันนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ